สวัสดีครับ
ครับ
สบายดีมาเนาะ
บายดี
ทำอะไรกันครับตอนนี้น่ะ
ทำให้ทำหน้ากินนี่ละ
โอ
ไปจังไดท่านมาจังไดไปจังไดล่ะ
้ จะมาขอฝากเบอร์กับพี่น้องไทยบ้านเราเด้อ
เบอร์ใดเบอร์
เบอร์ 99
จะจังไดมันดีอยู่บ่นโยบายพวกเจ้าน่ะ
ก็ ทำงานใช้คล่องไม่ลืมลูกหลานนะครับรับรองว่า
เดี๋ยวเจ้าอย่าลืมเด้ออย่าลืมลูกหลานน่ะ
จะทำถนนหนทางเข้าหมู่บ้านเรานี่ให้ดีมากเลยครับ รับรองถนนหนทางทางเข้าบ้านนี่รับรองว่าลาดยางมะตอยอย่างแน่นอนเลยยังไงขอฝากเบอร์99หน่อยเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจะลืมเบอร์99นะครับเด้อ
บ่ ครับ
ขอบคุณไว้ในหมู่บ้านเราสักหน่อยนึงครับเด้อ
อุ๊ยเพื่อน ปีนี้คือเศรษฐกิจบ่ดีแท้วะ
ว่าอยู่ วันที่1นี่เขาจะเลือกตั้งนี่นายกนี่สิ้นเดือนนี่
วันที่เท่าใด
นี่หนึ่ง
ที่หนึ่งนี่บ่
เออมึงเลือกคนดีๆเด้อมาบริหารบ้านเมืองเบิ่งแหน่
โอ้ยมึงสิเลือกหยังคนดีๆเลือกคนมีเงินนั่นน่ะมึงค่อยได้มีเงินใช้
เออว่ะว่าอยู่ เอ้าผู้ใดมาไสเอ้า
สวัสดีครับทำอะไรกันเนาะ
โอ้นั่งเบิ่งน้านี่ล่ะค่ะ
ทางบ้านเรามีกันกี่คนครับ
100-200คนค่ะ
ขอฝากไว้หน่อยครับเบอร์99นะครับ
นโยบายหยังคะ
มีนโยบายดีๆก็คือจะมาทำจากถนนเก่ามันเป็นถนนลูกรังเนาะเราก็จะมาสร้างมาจะทำคอนกรีตให้มันดีกว่าเดิมนะครับขอบคุณมากครับเด้อขอบคุณมากนะครับขอฝากไว้ด้วยเด้อ99เด้อ
ถ้าเบิ่งคนใหม่ก็มีคนใหม่
แม่นๆเดี๋ยวก็มีคนมาอีก รอ
ไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกเรา
จ้า พากันให้หยังเนาะล่ะ
ขวดขายค่ะ
ให้หยังกันเนาะขวดเอาไปขายจังไดล่ะลูก
ได้ขวดละ50 สตางค์จ้ะค่ะ
อย่าลืมเด้อฟังนโยบายเนี่ย
เบอร์ใดค่ะเบอร์ใดเบอร์ใด
เบอร์ 77ฟังนโยบายนะ
บ่ นโยบายบ่ฟังบ่ฟัง
ไป
บ่ฟังบ่ฟัง
โอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหากรับเบอร์7เบอร์ใดก่อน 77
77 77 77 77 77อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
โอเคค่ะค่ะค่ะ
สิไปอยู่บอกฟังนโยบายจังหน่อยก่อนฟังก่อนว่า
นี่เดี๋ยวค่ะ บ่ ฟัง บ่ทันบ่ทันบ่ฟังบ่ฟัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะคุณพี่บ่เป็น
ฟั
บ่ทันบ่
หยังบ่เป็น
งจังหน่อยแน่มันดีเด้สำหรับเฮานี่
บ่ทัน บ่ทัน บ่ทัน
จังไดอย่าลืมเด้อเบอร์ใดก่อฮู้จักอยู่บ่
ค่ะจ้ะจ้ะ 77แม่นบ่
โอเคโอเค
ท่าน โอเคโอเคโอเค มีเงินบ่
เบอร์77มาค่ะท่าน
นี่แหละเบอร์ที่เราต้องการ
เออไป
ไป เลือกไปแล้วก็บ่ได้อีหยัง
อุตส่าห์เลือก
กับเพื่อนตัวบอกให้เลือก77 77
ก็เห็นซองเนาะ
เยี่ยมก็บ่แล้วมันแล้วบ่ดี
เออ แม่งล้างจานอยู่
โอ้ สมกับที่เราดำเนินการเรื่องต่างๆได้เกียรติบัตร สุดยอดมากเลยฝีมือเราทั้งนั้น
ท่านครับมีคนมาขอพบครับ
ใครเชิญ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะท่าน
มีเรื่องอะไรกัน
มาขอความช่วยเหลือ เศรษฐกิจบ่ดีขึ้นเลย
เรื่อง
เศรษฐกิจนี่ล่ะค่ะมันบ่ดีจักเทื่อขายของก็บ่ได้
บ่น่าเลือกมาเลย เบอร์77นี่ อีหยังก็บ่ดีขึ้นจักอย่างเบิ่งเบอร์99เขาเฮ็ดถนนจนแล้ว คือก
ะ ศพ
ไปไปไป มาเสียงดังตรงนี้ไป ไป เสียงดัง
ศูนย์เลย
นายให้พักผ่อน
โอ้ยสุดแสนสิสบายลูกแบบนี้เป็นนายกตั้งนานแล้ว
เรามาดูผลงานของเรา ถึงแม้ว่าเรา ไม่ได้เป็นแต่ว่าเราก็ของงบมาช่วยชาวบ้านในเมื่อเราได้พูดไปแล้ว ก็ถนนเส้นนี้คือเราทำเราให้ด้วยใจถึงแม้ว่า เราไม่ได้อนาคต เราก็อาจจะได้ก็ได้เราก็ทำเพื่อประชาชนของเรา ก็ดูถนนหนทาง ก็ตามนี้เราทำคอนกรีตทำให้ไปถึงหมู่บ้านของเราเลย ครับ ครับพี่น้องครับวันที่1 กุมภาพันธ์นี้โปรดไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขตของท่านด้วยนะครับ